สวัสดีจ้า พาเพื่อนๆมาเดินเล่นอีกแล้วเนาะ ดูอะ หมู่บ้านใกล้ๆกันน้ำเยอะมาก เยอะมากจริงๆอืม น้ำท่วมขึ้นมา ถึงเก้าอี้นั่ง นี่นะจ๊ะเพราะช่วงนี้ฝนมันตกติดต่อกันหลายวันเนาะ สองสามวันติดติดกันน้ำก็ขึ้น สองพ่อลูก เหมือนเดิมจ้ะ วันหยุด ไปไหนกันไกลๆไม่ได้ก็มาเดินเล่น นั่นจ้ะ ตรงนั้นเนาะเป็ด เล่นน้ำเต็มเลยจ้ะ โอ้โห น้ำไหลมา นี่ก็เป็นพวก ต้นไม้ที่ ต้นนุชนะจ๊ะต้นถั่วนะจ๊ะต้นเป็นพวกต้นถั่ว เขาเรียกอะไรวอลนัทวอลนัท อันนี้ก็ เป็นต้นถั่วเป็นต้นเอ่อข้าวบ้านเขาเรียกอะไรเกาลักก็มีจ้ะ เกาลัก ตรงนั้นก็สนามเด็กเล่นนะจ๊ะเนาะ จ้ะ มาถ่ายให้ดูใกล้ๆเนาะจ้ะ เป็ดเล่นน้ำ พอเราก็คุยกัน เรื่องเป็ด
Mama, lass das Handy bloß nicht runterfallen. Oh Mann, voll süß.